นายแพทย์เกรียงศักดิ์ วัชรนุกูลเกียรติเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยมีหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมพระเกจิอาจารย์สายวิปัสสนาวัดป่าห้วยกุ่มผู้บริจาคเงินสร้างโรงพยาบาลหลายแห่งในภาคอีสานเป็นผู้ทำพิธีในการเข้ารับตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่น นี่คือการเข้ารับตำแหน่งเป็นครั้งที่สองในรอบสองปีหลังครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายแพทย์เกรียงศักดิ์ไม่มีโอกาสได้ทำงานในตำแหน่งนี้ เนื่องจากกระแสการแต่งชุดดำคัดค้านทำให้คำสั่งถูกเปลี่ยนแปลงเขาต้องไปเป็นผอ.โรงพยาบาลพระปกเกล้า การกลับมาครั้งนี้แม้ไม่มีการสวมชุดดำประท้วงแต่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการเคลื่อนไหวของฝ่ายที่สนับสนุนนายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุลอย่างต่อเนื่อง
แต่ธรรมชาติบุคลากรทางการแพทย์ได้มีวุฒิภาวะและมีความรู้ความสามารถดีอยู่แล้ว ที่ไหนก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละครับอันนี้ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกที่บุคลากรหรือผู้บริหารที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะต้องได้รับความรักจากเจ้าหน้าที่คนเก่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ
นายแพทย์เกรียงศักดิ์ระบุว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการร้องเรียนนายแพทย์ชาญชัยซึ่งถูกตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงหลังมีผู้ร้องเรียนว่าเรียกรับเงินจากบริษัทยาร้อยละห้า แต่นายแพทย์ชาญชัยยืนยันเงินบริจาคผ่านบัญชีกองทุนพัฒนาโรงพยาบาลขอนแก่นไม่ใช่เงินบริจาคของบริษัทยาและเรียกร้องให้คณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงสอบสวนอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม
ผมยังอยากให้ มีการนำ บริษัทต่างๆที่ได้บริจาคให้โรงพยาบาล ได้มาบอกว่าเออให้ทำไมมีใครไปขู่ไหมมีใครไปเรียกรับไหมมีใครไป โดยเฉพาะ นายแพทย์ชาญชัย จันทร์วรชัยกุล ได้ไปทำอะไรอย่างนั้นไหม อันนี้จะเป็นการให้ความเป็นธรรมกับผมนะครับว่าผมไปเรียกรับผลประโยชน์ต่างตอบแทนเนี่ยเป็นข้อหาใหญ่มาก ผมยังไม่เคยรู้จักเลยว่าบริษัทไหนมีใครเป็นคนมาขายของเป็นคน เพราะว่ากระบวนการนั้นอยู่ในระบบพัสดุหมด
การกลับเข้ามารับตำแหน่งรักษาการผอ.โรงพยาบาลขอนแก่นครั้งนี้นายแพทย์เกรียงศักดิ์เน้นย้ำว่าการบริหารงานต้องยึดความโปร่งใสโดยเฉพาะการซื้อขายกับบริษัทยาและการจัดการเงินบริจาค
อย่างเช่นสมมติเราซื้อยาร้อยบาทนะครับสวัสดิการห้าบาทเขาตีความว่าหนึ่งร้อยบาทนั้นคือเงินสาธารณะที่เรียกว่า public sector นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินบำรุงหรืองบประมาณก็ตามและเงินก้อนนั้นเนี่ยเมื่อทอนลดลงหรือเป็นได้ส่วนลดหรือของแถมก็ตามในห้าบาทนั้นยกตัวอย่างนะครับและโดยหลักการห้าบาทนั้นก็คือหมายถึงว่ารัฐภาครัฐต้องได้รับการลด เขาเลยก็บอกว่าห้าบาทนั้นไม่สามารถมาใช้กับ public private sector ที่เรียกว่าอย่างเช่นกลุ่มสวัสดิการเจ้าหน้าที่บางส่วนได้เขาเลยออกเป็นกฎหมายเป็นกฎระเบียบมติเข้าคอรอมอ ซึ่งก็สั่งการมาให้เราต้องถือปฏิบัติมันกลายเป็นว่าอันนั้นมันไม่ได้ละนี่คือกฎหมายมันกำหนดและกำหนด ลงโทษไว้ชัดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติแค่นั้นเองครับไม่เห็นมีอะไรเลยครับ
แม้จะมีกระแสจากหลายฝ่ายที่กังวลถึงความขัดแย้งและความเห็นต่างของบุคลากร ทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและไม่สนับสนุนนายแพทย์เกรียงศักดิ์ แต่ทั้งสองฝ่ายต่างออกมายืนยันว่าไม่มีผลต่อการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งจะยึดถือหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยเป็นสำคัญ
ไม่เครื่องแค้